ดอกไม้เพิ่นงามๆจ้ะ พุ้น พุ้นน่ะ สองสี อุ้ย พุ้นน่ะ สามสี พ่อแม่พี่น้องจ้า เบิ่งแหน่พุ้น สามสี มื้อนี้พามาเก็บไปผักบ้านพี่ละไมจ้ะ พุ้นน่ะ โอ้ย งามสุดยอด พุ้นน่ะ ที่เพิ่นเพาะไว้พุ้นน่ะ เต็มสับลาบอยู่พุ้นน่ะ เฮ้ย มาเบิ่งองุ่นเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง แผงองุ่นเพิ่นพุ้นน่ะ คักอีหลี สวยงาม อุ้ย องุ่นเต็มอยู่ แต่หน่วยสับลาบอยู่เขียวๆกับใบ งามคักอีหลี เลิศเลอ เลิศเลอ สีนี้แฮงงามดอกไม้ สีนี้แฮงงามคักนี่จ้ะพุ้นน่ะ เฮ้ย สวยงาม สวยงาม
รวยขึ้น
พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ป้อนจอยพี่ละไม เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง แอบมาลักถ่ายบ้านเพิ่นอีกแล้ว บ่ได้แอบ เจ้าของเพิ่นยืนอยู่ข้างหลังจอยนี่แหละ <laughs> พี่ละไมคนสวยคนค่ะล่ะ อุ้ย พุ้นน่ะ เอ้ย เออ เป็นตาเลยพี่ละไม
เป็นตาเลย
เป็นตาเลย
เออ
ป๊าด จะแม่นงาม สุดยอด อีหลี
ไอ้ดอกสวยๆมันจำต้นไม่ได้แล้วก็ให้เขาไป เหลือแต่
สั่นตัว
ไอ้แบบนี้ แล้วก็มีอันแค่นี้
โอ้ วันนี้ใส่กระโปรงสวยด้วยนะคะ โอ้ย แต่แม่นงามคักหลาย ฮ้อนอีหลีมื้อนี้
ร้อน
ไปเข้าถ่ายให้หน่อย ไปเข้าแบบน่ะ คันมือเอานี่ใส่แล้วมันคันมือเจ้า หมดแล้ว ป๊าด พ่อแม่พี่น้อง บักอือเหลือง บักอือเหลือง ฟักทองเหลือง หน่วยบักใหญ่หนึ่ง โอ้ย พุ้นน่ะ ป๊าดติโถ ปวด
มันมีแต่ตัวดอกตัวผู้ ดอกตัวเมียไม่เห็นเลย
นั่นแหละตัวผู้แล้วเพิ่นมาให้น้องจอยได้เก็บกิน ไปใส่แกงหน่อไม้
เอาแบบไหนล่ะ เอายาวแค่ไหนอะ
จะไม่ค่อยเน้นยอดมันเท่าไหร่นะ
นะ
เน้นดอกมันด้วย วันแล้ว
เอาดอกมันด้วยนะ เอายอดมันด้วย
ยอดมันด้วย พุ้นนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องจ้า มาขอเพิ่นก็ให้เจ้าของบ้านเพิ่นตัดให้พร้อมเด้ มันเป็นซ้ำใดซ้ำหนึ่งเด้พุ้นน่ะ อู้ ข้าวโพดคือต้นอวบต้นอ้วนแท้
ยากมันจะได้กินไหมหรอก ปีที่แล้วมันไม่ได้เรื่องเลย
งั้นเอายอดมาก็ได้ เดี๋ยวไปให้ไอ้แพทไปฝากน้องสวย
เอาทั้งยอดทั้งดอกมันน่ะ
จ้ะ ตัดมันโลดก่อนมันสิเลื่อยไปทางอื่น <laughs> พุ้นนะพ่อแม่พี่น้อง พุ้นนะ ป๊าด สะออนของเพิ่น จะแม่นปลูกสวยปลูกงาม โพดโพบักโม่บักแตง โพดโพบักโม่บักอือ เว้าผิดจ้า พุ้นนะ โอ้ย พุ้นนะ ขึ้นไปเฟือต้นไม้อยู่บัดเทื่อนี้
ดอกมันเยอะๆเนาะ
จ้ะ พรุ่งนี้จะแกงแซ่บๆมาให้กินเด้อ แกงสุดฝีมือไทยอุดรจอนสินแลนด์เลยแหละ
สุดยอดเลย
<laughs> คั้นยานางหากันแล้ว คั้นแล้วก็แล่นมานี่ล่ะ
นี่
จ้ะ แต่ใบยานางน้องหญิงมันเอามาตัน มันตากับยายเขาเจ้าแต่งมาให้ตั้งแต่อัน พุ้นน่ะดอกหนึ่งดอกใหญ่ๆนั่น
ไหนล่ะ
พุ้นน่ะจ้ะ เจ้าว่าคั้นติ
คั้นอยู่ช่างมันเถอะ อุ้ย
ใหญ่ก็ยาวก็ยาว
ดอกมันเยอะ เออ ตัดมันออกมา
นี่ละ นี่ละ
เพราะว่ามันจะได้มี ถ้าไม่ตัดก็ไม่มีคนกิน
บ่ตัดก็เสียดาย น้องจอยนี่ คันมีน้องจอยมีนี่คือสิเหลือตั้งแต่ตอ คือสิบ่ได้ <laughs> คือสิบ่ได้ฮอดไอ้นั่นจักเทื่อดอกตี้น้องจอยนะ คือสิบ่ได้เลื่อยดอกตี้ เก็บกินหมดอะโลด
ก็ดีแล้วเรามาเก็บ
ที่จริงแพตตี้ก็อยากมานำลูกก็บ่ว่างก็เลยว่า เดี๋ยว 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 ปุ๊บปั๊บเขียนมา พอดีพี่ละไมเห็น อื้อ คันขาเจ้า
ขา
ตาอยู่ในบ้านบ่
อยู่ในบ้าน เพิ่งกลับมาถึงเมื่อครึ่งชั่วโมง
อ๋อ
ไปตั้งแต่ตี 4
ปาติโท อันสามีพี่ละไมเพิ่นเป็นคนนั่นขับรถหมูไปส่งที่ทำงานจอยล่ะพ่อแม่พี่น้อง <coughs> เพิ่นขับรถหมูไปส่งที่ทำงานจอยนั่นล่ะ เพิ่นเลยขับรถหมูไป พุ้นน่ะ ปุ้ย สะออนหลาย จะแม่นหน่วยงาม อู้ย นี่สองดอกอยู่นี่
จ้ะ นี่ดอกตัวเมียมันเห็นไหมที่มันมีลูกอะ
จ้ะ
เนี่ย
อันนี้ดอกตัวเมียมันบ่
จ้ะ ถ้าอันที่มีลูกเนี่ยคือดอกตัวเมีย ถ้าอย่างเงี้ยดอกตัวผู้เนี่ย
อ๋อ
เนี่ยมันจะออก
อ๋อ ปล่อยเพิ่นออกซะ อย่าฟ้าว ว้าย ไปตัดยอดเพิ่นบ่ บ่ปล่อยเพิ่นออก <laughs> เจ้าเพิ่นเลื่อยลงมาต่อ โอ้ย สะออนดอกไม้พี่ละไม อิจฉาพี่ละไมมีดอกไม้งามๆ ตอนแรกว่าสิมาขอเงินพี่ละไมไปซื้อบ้านหลังใหม่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าเอาผักสลา เพิ่นว่า <laughs> อย่าเอาต่อเงิน เพิ่นว่า เอาผักสลา เพิ่นว่า
โพดถูกเฮ็ด 159 ล้านว่า
แจกเขาหมดเลย
เออ
เจ้าน่ะมาซ่าโพด พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เลยบ่ได้ซ้ำ <laughs> มาซ่าโพด แล้วแจกหมด
มาซ่าโพด มันถืกตั้งแต่วันที่ วันศุกร์พุ้น
ตั้งแต่เดือนวันศุกร์
วันศุกร์พุ้น
ตั้งแต่วันศุกร์พุ้นน่ะ มื้อนี้ก็วันหยังแล้ว
มื้อนี้วันพุธแล้ว
วันพุธแล้ว มันแจกหมดแล้ว มาบ่ทัน
<laughs>
ข้าแต่ไปกินข้าววัดอยู่ โอ้ย สะอ่อนดอก <laughs> แกงใส่ข้าวเบือน้ำข้นๆ มาสู่พี่ละไมกิน พอละไปคือส่งหลายแล้ว
เด็ดออกมันก็สิเหลือบ่หลาย
แม่นบ่
เดี๋ยว เด็ด เนี่ยมันบ่อึด โอ้ นี่หน่วยหนึ่งเฮ้ย
โอ้ หนูคันแทนเจ้า
ที่ว่าจะมาหาตัดเอาใบมันออก
โอ้ย
มันเปลือง มันกิน
มันกินนั่น มันบ่ได้ไปเลี้ยงนั่น
เออ มัน
สุดยอด สุดยอด เลิศอีหลี งานน่ะ พุ้นแอปเปิ้ลเพิ่นน่ะเต็มต้นอยู่พุ้นน่ะ สับลาบอยู่พุ้นน่ะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ้นน่ะ จนว่าอันกิ่งมันนั่นกองลงมา
ต้นบ่มือจนมันตายเหลือแต่ตอเห็นบ่ มันหนักลูกมันหลาย
บ่มือได้ลูกพุ้นบ้านเฮาเด้เนาะ ลูกพุ้นแม่นบ่ เรื่องแต่ตอพ่อแม่พี่น้องอะไรนั่น
มันดกหลาย
ดกหลายหักซะแล้ว
หักทุกปีจนบ่เหลือจักยอด
โอ้
จนบ่เหลือจักกิ่ง มันหนักหลาย มันดกหลาย
หักไปหักมาตายซ้ำ
หักบ่ทุกกิ่งเพราะมันดกหลายนะ
กระตาหน่อยร้อยล้านจะหล่นอีกแล้ว
มันจะมี ไอ้นี่มันจะมีหัวไหมเนี่ย
มันฝรั่งนะบ่จ๊ะ
จ้ะ ตัดทิ้งก่อน มันหงำมัน
<laughs> มันหงำต้นบักกันฟักทองหมด
เออ
ตัดซะเลย โอ้ย งึกงักงักงัก เมาบ่ <laughs> มันเป็นงึกงึกงักงัก มันเป็นยึกยึกยักยัก หมดแล้ว <laughs> ร้องเพลงเด้บัดนี้
กักกัก เป็นงกงักงัก
น้องหญิงให้อันนั้น ตากับยายฝากหน่อไม้ขึ้นมาให้ เจ้าก็เล่นฝาน ฝานแล้วก็ต้มจืดไว้
โอ้
ย่านมันบูดมันเน่า ต้มได้สองมื้อแล้วล่ะ ก็เลยสิฟ้าวไปแกงซั่นเด้เดี๋ยวนี้ ตอนแรกก็ว่าสิมามื้อวานนั่นล่ะ มื้อวานเจ้าเฮ็ดอีหยังอยู่
วานก็อยู่
มื้อวานฝนตก มื้อวานเข้าไปบ้านนั่นมาดามหั่นเด้ จ้ะ เว้าแล้วก็ลืมเด้ล่ะจอย เว้าปุ๊บก็ลืมปั๊บโลด โอ้ย
พากันไปทะเล เที่ยวทะเลมา
วันก่อนพุ้นที่พวกเฮาไปหั่นบ่ วันก่อนนั่นเด้ จักไผจำ
จักผู้ใดจำผู้ใดได้
จักผู้ใดจำอีหยังได้ล่ะบัดนี้ มั่วซั่วกันไปหมดเลยบัดนี้ โอ้ย สุดยอดเลยพุ่นนะ เอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่น เห็นบ่พุ่นนะสวยงามจ้ะ ดอกสวยๆ สวยงามอีหลีสวยงามอีหลี โอ้ย อันป้าพักนั่นที่เขาขายนั่นผักซี่มันยังบ่ฮื้อพี่ปานนี่
จ้า โอ้ตอนที่ถอน
อุ้ย
มันขึ้นเต็มเลยหมองนี่บัดที่นี่ ผักทองมันขึ้นบ่ได้พี่เลยถอนทิ้ง
อืม โพดแล้ว พุ่นน่ะเฮ้ยพุ่นน่ะ เมาเมาบ่แท้นี่ เมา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 
เมาเมา อันนี้ตัวเมีย
ตัวเมียเป็นดอก
ตัวเมียมีหน่วย
สุดยอดอีหลีพุ่นน่ะเฮ้ยงามอีหลี แต่จะเลิศว่าบ่พอแล้วบ่พี่ ถ่ายสุดสวยสิถ่ายข้างหลังก็ย่านดากออกว้า <laughs> บ่เห็นดอกพ่อแม่พี่น้อง
สีแดง
<laughs> สวยงามโอ้ยสวรรค์ตะหน่วยนี่ละ สุดยอดเลยสวยงามสวยงาม มีแต่สองสีบ่จ้าบักอื้อเนี่ย
จ้า
มันมีสองสีบ่นั่นคือเป็นสีเขียวนั่นคือเป็นสีเหลือง
มันมีหลายพันธุ์อยู่น่ะพี่เอา
บ่
จักว่าพันธุ์หยังกับพันธุ์หยังเราปลูกลงไป
อืม
เด็ดซะหนึ่งไปถึงไหนแล้วนี่ มันก็มาถึงนี่แล้ว
ตัวแม่บ่นั่น
ตัวแม่มันก็
เอาไว้นั่นละเอาฝากไปตัดมันเอาบ่ว่าอีกละ
ออกบ่หันออกมาทางพี่
มันบอกมันพังอยู่แม่นบ่ อุ้ยแค่นี้ก็เลิศแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อีโพดโพอีหลี อุ้ยนั่นคือเป็นตะเด็ดเท่านั้นไหมแก่แล้วก็เป็นตะเด็ดพักกันซี่เห็นไหมจ๊ะ
อ๋อเออ
ปวดนะ <laughs> พ่อแม่พี่น้อง
เพราะว่า
ซี่หากิน
มันก็ งำอันนี้นะ
ซี่หากินเป็นทะเลจอยน่ะเห็นบ่ เห็นไหม พุ่นน่ะทางพุ่นน่ะ แต่หอดลากมันไปไว้แต่ใส่อัน ต้มใส่แกงใส่ยำ บ่เป็นหยังจ้ะมันบ่ได้ก็บ่ต้องได้อ่ะมันได้ก็จังได้บ่แล้ว <laughs> งามคักหลายนี่ อุ้ยหอม ไปแตะเพิ่นแค่นั้นละหอมขนาดเลยเนาะ
ดอกมันแล้วมันแก่แล้ว
บุ้ยหลวบเลย <laughs> ลาพิษเครือซะแล้ว
เอาทั้งเครือมันน่ะ
บ่แม่นพ่อแล้วบ่จ้าบ่แม่นพ่อแล้วละหลายแล้ว โอ้ยเนาะ
ว่ามันก็งำกิน
น่ะเห็นบ่ <laughs> พุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกำบักใหญ่หนึงพุ่นน่ะเอ้ยขอบคุณพี่ละไมคนสวยมากนะคะ
ผักไอ้นี่เอาไหมผักคาว
ภูคาว
นี่ผักคาว
โอ้จ้าพ่อแม่พี่น้องอาสันมาเบิ่งใหม่ซะเพิ่นสิคนยังไงเฮาอีกไปเบิ่งดู ที่เขาเอาไปกินกับผุนซุปน้ำมงส้นต้นใหม่แม่นบ่จ้ะ
กินกับตำบักหุ่งกินกับลาบกินกับหยังนี่ล่ะ
โอ้ยเอามาซั่นพี่ละไมกินดีขมเป็นอยู่บ่
กินหยังดีขมเฮ็ด
เดี๋ยวจอยเดี๋ยวน้องจอยสิก้อยเนื้อมาสู่กินบ่แม่นหยังดอกก้อยขมๆเด้อ
กินกับลาบเนี่ยแหละ
อืม
เข้ากันดีคักเลย
คักคันแล้วเก็บผู้ข้าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยยังได้จ้าพ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะผู้ข้าวเพิ่นเก็บให้จอยไปกินกับไอ้ไปกินกับซุปหน่อไม้กับไอ้กับลงกับลาบพุ่นน่ะอุ้ยจะไปแบ่งน้องสวยแกงอยู่สุดยอดอีหลีได้ทั้งผักชีลาวได้ทั้งใบไอ้ผู้ข้าวได้ทั้งยอดไอ้ฟักทองจ้าพ่อแม่พี่น้องจะไปแกงมื้อนี้ละสิพาไปแกงจักหน่อยนี่ละเดือดอีหลีจ้ะสุดยอดสุดยอด เดี๋ยวไปเบิ่งกันพี่ละไมแล้วกันเราสิขุดไอ้ต้นผู้ข้าวจอยไปปลูกในสวนจ้ะพุ่นน่ะความมีน้ำใจของเพิ่นน่ะอุ้ยกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อขอให้พี่ละไมเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเงินทองรวยๆยิ่งขึ้นไป ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนเด้อจ้าเด้อไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ สวยงามอีหลีไปแล้วก็ว่าไปพุ่นน่ะ <laughs> ค่ะจะสอนผักอยู่จ้ะบ๊ายบายค่ะ